โปรแกรมฟุตบอลคืนนี้ตัวไหนน่าสนใจบ้างไปดู สปอยคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะครับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมโปรแกรมคืนนี้ถือว่ายังน่าสนใจอยู่ครับนะก็เลือกมาหกคู่เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะแล้วก็มีคาราบาวครับอีกหนึ่งคู่เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับแล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ให้จอห์นด้วยครับแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามานะฮะขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะครับส่วนเมื่อคืนเนี่ยถือว่าสดชื่นเลยนะครับนะก็ผิดไปสองคู่นะครับก็ลิสบอนกับอาหรับเอมิเรตเนี่ยนะครับก็ตามคาดนะครับนะส่วนใครเนี่ยต้องการอยากจะเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาตามบอลสดนะครับตอนนี้ก็ในกลุ่มเนี่ยนะครับกำลังมีการนำเล่นบอลสดอยู่นะครับก็สามารถเข้ามาติดตามได้นะครับนะก็สดชื่นกันเลยทีเดียวนะครับนะก็เรียกได้ว่าในกลุ่มเราสดชื่นกันมาเจ็ดวันติดแล้วนะ อ่านะครับนะก็ใครที่อยากจะมีแนวทางแบบนี้นะครับนะลองเปิดใจดูนะครับเข้ามาตามในกลุ่มได้นะครับอันนี้ก็เป็นลิสต์สูงแรกเมื่อคืนนะครับนะก็พอที่จะทำกำไรให้ได้อยู่นะครับนะก็ลองเปิดใจเข้ามาดูครับนะเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับนะสิทธิพิเศษนะครับนะก็อ่าหนึ่งเลยนะครับนะจะได้รับแนวทางตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมสนุกอีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะการันตีความมั่นคงแน่นอนนะสำหรับที่นี่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ไปดูกันที่คู่แรกวันนี้ครับนะในศึกคาราบาวครับอังกฤษรอบรองชนะเลิศระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลครับสถานการณ์ตอนนี้สำหรับทางด้านฟูแล่มนะครับโอกาสที่จะได้ผ่านเข้ารอบเนี่ยยังเปิดกว้างอยู่นะครับเพราะเขาตามหลังแค่เพียงหนึ่งเมล็ดเท่านั้นนะครับนะวันนี้พวกเขาต้องชนะลิเวอร์พูลอย่างน้อยหนึ่งเมล็ดนะครับเพื่อที่จะต่อ เวลานะครับหรือพวกเขาชนะลิเวอร์พูลสองเมล็ดขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ผ่านเข้ารอบทันทีนะครับแต่นั่นมันค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะฮะโมเมนตัมทีมนะครับความมั่นใจเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับนะในเรื่องของตัวสภาพความพร้อมของนักเตะวันนี้ถึงแม้ว่าจะมีตัวเจ็บนะครับแต่คุมกำลังตัวอะไรเนี่ยนะจอนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับพร้อมทุกตำแหน่งแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่วันนี้ลิเวอร์พูลจะเบียดชนะเนี่ยยังมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วหน้าบอลจอนว่ายังคงอยู่ที่ลิเวอร์พูลครับนะอ่าอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบเลยแล้วกันนะครับส่วนสกอร์คู่ที่จะว่าโอกาสที่จะมีประตูได้ทั้งสองฝ่ายค่อนข้างมีนะเพราะว่าฟูแล่มเองก็ไม่น่าจะตั้งรับอย่างเดียวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ก็มองบนไปด้วยก็ดีนะครับน่าจะมีประตูรวมกันถึงสามนะครับแล้วก็น่าจะมีสูงแรกเกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่าฟูแล่มเปิดแผลแรกได้เมื่อไหร่นะครับได้เร็วเมื่อไหร่ยังไงลิเวอร์พูลต้องตามเอาคืนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้มองบนบนไปด้วยโอกาสที่จะมีประตูรวมกันถึงสามเนี่ยมีสูงฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอริชซิตี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับลีดส์ยูไนเต็ดต้องการคะแนนเพื่อที่จะลุ้นพื้นที่นะครับไปยังพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็มองว่าโอกาสที่วันนี้ลีดเนี่ยนะครับจะสามารถเก็บสามคะแนนในบ้านได้เนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่าเมื่อเทียบกับนอริชซิตี้นะครับผู้มาเยือนที่ฟอร์มในลีกส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับแต่ช่วงหลังมานี้นอริชก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าห้าเกมที่ผ่านมานอริชก็ยังไม่แพ้เลยนะครับแล้วก็ชนะติดต่อกันมาสามเกมนะครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดครับไม่ต้องสืบนะครับผลงานดีอยู่แล้วนะครับก็โอกาสที่วันนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านเนี่ยก็ ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแต่นะครับคู่นี้จากสถิติการเจอกันเนี่ยเป็นคู่ที่ค่อนข้างมีประตูกันเกิดขึ้นกันบ่อยครั้งนะครับแล้วก็โอกาสที่วันนี้ทั้งคู่จะยิงกันเยอะเนี่ยจะว่ามีความเป็นไปได้นะครับนะแต่ว่าเงื่อนไขวันนี้เขาไว้ลีดนะครับที่เป็นต่ออยู่ที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งๆนะครับนะก็มองว่ามันอาจจะสูงเกินไปนะครับจากสถิติการเจอกันนะครับที่ลีดก็ชนะนอริชด้วยผลต่างแค่ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนแต่สำหรับจอห์นจอห์นว่าแนะนำไปที่สกอร์สูงคู่นี้จอห์นว่าน่าจะยิงกันเยอะนะครับนะคู่นี้มีโอกาสที่จะมีประตูรวมกันถึงสามครับแล้วก็คู่นี้ถ้าหน้าบอลเลือกนะจอห์นเชื่อจากหน้าของนอริชนะครับที่มองว่าวันนี้แพ้ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับเต็มที่ ส่วนคู่ต่อไปครับเราข้ามมาดูกันที่โคปาเดเลสเปนนะครับระหว่างมายอร์กาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิโลนาครับในสถานการณ์ตอนนี้ครับนะหลายๆคนน่าจะให้ความสนใจไปทางด้านของคิโลนาแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นทีมหนึ่งเนี่ยที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะครับนะก่อนหน้านี้เนี่ยก็ถล่มเซบีย่าไป ห้าหนึ่ง เลยนะครับและวันนี้มาเยือนมายอร์กานะครับที่ก็ต้องบอกว่ามายอร์กาเองก็เป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างประมาทไม่ได้นะครับผลงานในลีกของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับแล้วก็โอกาสที่วันนี้คิโลนาเนี่ยจะเบียดชนะมายอร์กาได้แบบง่ายๆเนี่ยจอร์จว่า อาจจะหืดจับอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้เพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้แนะนำให้มุดลงดินไปได้เลยนะครับดูแล้วคู่นี้ไม่น่าจะยิงกันเยอะนะครับส่วนหน้าบอลยังไงคงต้องอยู่ข้างคิโลนาครับนะฮะที่มองว่าโอกาสที่คิโลนาจะเบียดชนะมีสูงกว่านะครับนะอยู่ที่คิโลนาไปเลยครับโมเมนตัมทีมดีกว่าฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเรายังอยู่กันในศึกโคปาเดเลสเปนนะครับคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบาวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับนะครับสถานการณ์ของคู่นี้นะครับถ้าเราดูจากในเรื่องของชื่อชั้นในลีกนะครับบาร์ซ่าดูดีกว่านะครับแต่ว่าในรายการนี้ครับต้องบอกว่าแอตเลติกบิลเบาไม่หมูแน่นอนนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองประกอบกับสถิติผลงานในลีกของพวกเขาที่เวลาเล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคี้ยวยากวันนี้บอกเลยว่าบาร์ซ่าเนี่ยเคี้ยวไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับแล้วก็กระแสคู่นี้เปิดมาเสมอแบบนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับมองเป็นบอลสามหน้าได้เลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับนะก็คู่นี้อยู่ที่ความอชอบของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับส่วนตัวจอว่าวันนี้บาร์ซ่าเนี่ยน่าจะเคี้ยวยากครับวันนี้นะเจอกับบินเบานะครับคู่นี้แนะนำให้มุดลงดินไปแล้วกันนะครับไม่น่าจะยิงกันเยอะนะครับแล้วก็คู่นี้อยู่เจ้าบ้านบินเบาไปดีกว่านะครับดูแล้วไม่น่าจะแพ้ ส่วนคู่ต่อไปนะฮะเราไปดูกันที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับวันนี้อิสตันบูล บูยูเซกครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเฟเนบาเช่จ่าฝูงนะครับสถานการณ์ตอนนี้เฟเนบาเช่นะครับอันดับชั้นเนี่ยค่อนข้างสั่นคลอนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางด้านของกาลาตาสลายก็จี้ตูดมาอยู่นะครับโอกาสที่วันนี้เฟเนบาเช่เนี่ยนะครับจะใส่สุดเนี่ยมีความเป็นได้นะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังไงก็ต้องการคะแนนเพื่อที่จะทิ้งห่างกาลาตาสลายนะครับนะที่กำลังไล่มาอยู่นะครับนะจากเกมที่แล้วที่พวกเขาเสมอมาเนี่ยก็ส่งผลแน่นอนนะครับวันนี้มาเยือนครับทางด้านของอิสตันบูลนะครับตี้ก็จะประมาทไม่ได้นะครับเพราะอิสตันบูลผลงานช่วงหลังมานี้เริ่มกระเตื้องขึ้นมาพอสมควรนะครับแถมได้เปรียบได้เล่นในบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้เงื่อนไขเขาให้อยู่ทางเฟเนบาเช่นะครับที่ต้องชนะอย่างน้อยสองประตูขึ้นไปนะครับเราถึงจะได้เฮจอยว่าหนึ่งมาได้สำหรับเฟเนบาเช่มีอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้วไปลุ้นมาที่สองทางเฟเนบาเช่ได้เลยครับ อ่านะครับอยู่เฟเนบาเช่ได้เลยครับ ปิดท้ายคืนนี้ครับนะเราไปดูกันที่แอฟริกันเนชั่นครับนะฮะระหว่างแซมเบียกับโมร็อกโกครับนะสถานการณ์ตอนนี้ครับโมร็อกโกเนี่ยนะครับต้องการที่จะผ่านเข้ารอบอย่างด้วยการเป็นจ่าฝูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้พวกเขาต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากนะครับวันนี้เจอกับทางด้านของแซมเบียนะครับที่ก็ผลงานที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่เคยชนะใครได้เลยนะครับก็เสมอซะส่วนใหญ่นะครับวันนี้โอกาสที่โมร็อกโกจะเบียดชนะเนี่ยมีสูงครับนะครับด้วยเรื่องของชื่อชั้นนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นนักเตะเนี่ยที่ค่อนข้างเหนือกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ขออยู่โมร็อกโกไปเลยแล้วกันนะครับนะที่มองว่าน่าจะเบียดชนะได้อย่างแน่นอนฮะ ก็จบกันไปนะครับสำหรับหกคู่ในวันนี้นะครับนะย้ำว่าตรงนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางให้ก็ที่เหลือก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับนะถ้าใครฟังแล้วชอบเนี่ยก็ตามมานะครับส่วนจะไปในทิศทางไหนอันนี้ก็ลองไปเลือกตัดสินใจดูนะครับนะส่วนใครเนี่ยที่ต้องการอยากจะเข้ามารับตัวเน้นคืนนี้นะครับแล้วก็ช่วยโครงการวันนี้ในกลุ่มนะครับนะเดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็ลองเปิดใจดูนะครับเข้ามาตามในกลุ่มได้นะครับหรือว่าเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมในกลุ่มทุกวันได้นะครับนะนี่ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆแล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ